สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมิตรรักแฟนคลับแฟน FC ของศิริพรน้อยสมบูรณ์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ ก็ได้มาแจ้งข่าวดีกับทุกๆท่านนะคะ ข่าวดีของศิริพรนะคะ ก็เป็นสิ่งที่รอคอยนะคะ รอคอยมาเกือบเดือนนะคะ ทุกคนค่ะ รอคอยมาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าส่งมาวันที่ 10เนาะ ส่งมาให้วันที่ 10นะคะ วันนี้วันที่ 22นะคะ 2 อาทิตย์นะคะ ทุกคนค่ะ สิ่งที่รอคอยของศิริพรมาถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ <laughs> เนี่ยค่ะสิ่งที่รอคอยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะดีใจมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนาะก็อยากถึงจุดๆนี้เร็วๆนะคะ แต่ศิริพรก็ทำได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ เย้นะคะ ศิริพรผ่านขึ้นบันไดแล้วเนาะศิริพรได้รับบรรจุจากท่านพี่แล้วนะคะ เหลือหมอลำเดชาค่ะทุกคนค่ะเนาะที่ยังไม่ได้รับบรรจุนะคะ ทุกคนค่ะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มิตรรักแฟนคลับแฟน FC ของศิริพรที่น่ารักทุกทุกคนนะคะ ที่ทำให้ศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ มีวันนี้ได้นะคะ ก็เพราะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คอยให้ความรักความเมตตากับศิริพรน้อยสมบูรณ์มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะคะ จากความเมตตาจากทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะศิริพรก็นำข่าวดีนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมให้ความรักความเมตตากับศิริพรไปอีกนานๆนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากด้วยนะคะ ฝากสาวหมอลำคนนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะคะศิริพรก็ขอยืนหยัดว่าจะทำหน้าที่ยูทูบเบอร์ให้ดีที่สุดนะคะ จะนำคลิปดีๆ สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะคะ ความสนุกสนานความสวยงามนะคะ สิ่งไหนที่ยังไม่เคยเห็นสิ่งไหนที่ยังไม่เคยรู้ก็จะนำมาให้ทุกๆท่านได้รับรู้รับชมกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย